โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปหวดสงคราม Final Boss King กับ diane นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ แน่นอนว่าเป็นทีมฟาร์มครับที่สำคัญสามารถจบได้ใน สอง turn ในระดับ challenge นะครับ โดยในวันนี้ผมมีทีมฟาร์มมาฝากเพื่อนๆถึง สี่ ทีมนะ และ สี่ ทีมนี้เพื่อนๆก็สามารถเอาไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวละครที่เพื่อนๆมีใน ไอ ดี ได้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูทีมที่ใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเอกลักษณ์หรือว่า passive ของบอสคร่าวๆก่อนดีกว่าว่ามันมีอะไรที่น่าปวดหัวบ้างนะครับสำหรับ Final Boss รอบนี้นะครับมันจะมี สอง phase ด้วยกัน และความสามารถที่สำคัญเลยนะครับก็คือเอกลักษณ์มอบ buff อันนี้ครับเมื่อเริ่มต่อสู้จะทำการมอบเสถียรภาพให้กับอัศวินพวกพ้องทั้งหมด โดยความสามารถของมันก็คือเมื่อพวกพ้องเสียชีวิต จะมอบ buff ดิ้นรนสุดชีวิตให้กับตนเอง ซึ่งความสามารถดิ้นรนสุดชีวิตเนี่ยก็คือจะเสริมความสามารถด้านโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดความสามารถด้านป้องกันลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพูดง่ายๆหลังจากที่เราฆ่าไปหนึ่งตัวแล้วเนี่ยอีกหนึ่งตัวนะครับมันก็จะโจมตีแรงแบบโคตรๆนะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องน่าเป็นห่วงเพื่อนๆเพราะถ้าเพื่อนๆเล่นตามคลิปผมนะครับมันสามารถจบได้ในสอง turn แบบชิวๆนะและอีกอย่างที่ควรรู้นะครับสำหรับ King กับ diane ตัวที่เราควรเล็งก่อนเนี่ยก็คือ King เพื่อนๆเพราะว่า King เนี่ยมันยังสามารถโดนคีได้นะครับแต่ diane รู้สึกว่าหวดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ติดคีนะแล้วก็ใน phase ที่สองนะครับเอกลักษณ์ของน้อง diane มันจะสามารถล็อกเกจไม้ตายได้ครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะใช้ไม้ตายเพื่อจบบอสใน phase ที่สองนะครับเพื่อนๆจะต้องเก็บเกจไม้ตายให้ครบตั้งแต่ phase ที่หนึ่งนะอ่ะสิ่งที่ควรรู้ผมว่ารู้แค่นี้เนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับสำหรับทีมที่ใช้นะครับเดี๋ยววันนี้จะมีทีมเผ่าหลักๆนะครับสองเผ่าด้วยกันจะเป็นเผ่ามนุษย์แล้วก็เผ่าไม่ระบุนะและสไตล์การต่อสู้เนี่ยก็จะเป็นสองสไตล์นะครับสไตล์แบบหวดไปเลยกับสไตล์ใช้ไม้ตายเพื่อปิดเกมนะก็เดี๋ยวผมขอเริ่มจากเผ่ามนุษย์สไตล์หวดไปเลยก่อนนะครับ line up ที่ใช้จะมีเป็นป่าเฟสตัวล่าสุดนะครับอาร์เธอร์เคออสสองตัวนี้จะเป็น damage หลักของทีมมนุษย์นะส่วนตัว boost damage ก็จะมีมิคาสะกับลิสนะครับซึ่งลิสเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ลิสสีอะไรก็ได้นะขอแค่ปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์มาคือโอเคแล้วนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้นะครับเน้นหลักๆก็แค่สองตัวจะเน้นเป็นของป่านะครับใช้เป็นโจมตี crit damage นะครับเอาจริงเซตโจมตีเนี่ยเพื่อนๆใส่แค่สองชิ้นบนก็ได้นะเพราะว่าเราไม่โดนโจมตีอยู่แล้วครับ ส่วนอาร์เธอร์เนี่ยก็จะเป็นเลือดป้องกันนะครับ ส่วน Support Artifact ก็จะเป็นเซต boost damage ของเผ่ามนุษย์แล้วก็เผ่าไม่ระบุนะ ใครที่ไม่มั่นใจในค่าพลังนะครับ ก็กินเป็นอาหารเพิ่มเพิ่มพลังโจมตี เพื่อเร่ง damage เพิ่มเติมได้เลยครับ และในส่วนของปฏิญาณชี้ชะตานะครับ ใครที่อยากจะเอาทีมนี้ทำแต้มเนี่ย ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆไม่ต้องกินอาหารนะ แล้วก็ให้ติ๊กเป็นข้อ หนึ่ง ข้อ สาม แล้วก็ข้อ สี่ นะครับ อ่ะโอเค setup พร้อมนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูทีมนี้กันเลยครับ โอเค King กับ Diane นะครับมาแล้ว บอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยฟาร์มง่ายมากเพื่อนๆ ไม่นับทีมเก็บคะแนนนะ นับทีมฟาร์มนะครับ <laughs> ง่ายสุดๆจริงๆ เพียงแต่ว่ามัน auto ไม่ได้นะ ต้องกดมือ อ่ะก็มาสำหรับ phase ที่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆจะต้องเก็บ stack อาร์เธอร์ให้ครบสี่ครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะรวมการ์ดก่อนนะครับ แล้วก็ใช้การ์ดโจมตีเดี่ยวของป๋าใส่ King ไปเลยครับ แล้วก็อีกใบเนี่ยใช้มิคาสะใบไหนก็ได้นะ อ่ะแค่นี้ก็จบแล้วครับ ดูครับโหคือป่ามันแบบ damage มันเวอร์อะเพื่อนๆ <laughs> เรียบร้อยครับ อ่ะก็มาเข้าสู่ phase ที่สองนะครับ เอาจริงสำหรับทีมฟาร์มรอบนี้เนี่ย มันเร็วแบบนี้เกือบทุกทีมเลยนะ แต่ว่าทีมไม้ตายมันก็อาจจะนานกว่านิดนึงนะครับ เพราะว่ามันต้องมีไล่ไม้ตายไง เออ ทีมตีเนี่ยมันก็หดๆไปเลยนะ อ่ะมาเข้าสู่ phase ที่สองครับ phase ที่สองเนี่ยก็ง่ายมากเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆใช้ skill ท่าหมู่ป่านะครับ แล้วก็ท่าหมู่อาร์เธอร์ ท่าเดี่ยวอาร์เธอร์ครับ ทีมนี้เป็นทีมที่การันตีจบได้สอง turn แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ต้องลุ้นอะไรเลยครับ เพราะต่อให้การ์ดมันแย่แค่ไหนเนี่ย การ์ดที่ผมใช้ก็คือเป็นการ์ดมือแรกทั้งหมดเลยนะ อ่ะดูครับ damage ก็คือล้นเหลือนะ ดี เอ็น เอ เนี่ยมันไม่คีเพื่อนๆ แต่ไม่เป็นไร damage เราล้นอยู่แล้วนะครับ อ่ะก็เรียบร้อยนะครับสำหรับทีมแรก
さんの信頼は裏切りません。
ต่อมาทีมที่สองนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาอยู่ฝั่งไม่ระบุสายหวดกันบ้างนะครับสำหรับฝั่งไม่ระบุสายหวดนะครับ ตัวละครหลักที่ใช้นะครับ จะเป็นทอกับน้องแกมมานะ ส่วนอีกหนึ่งสล็อตที่เหลือนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกใช้ตัว damage ถ้าใครที่มี glass สามารถใช้ glass ได้นะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่มีก็สามารถใช้เป็นน้องฟิโตเดียแทนได้เหมือนกัน ส่วน sup ตำแหน่งที่สี่นะครับ แน่นอนจะเป็นคามิล่าสีเขียวนะครับ แล้วก็เซต support artifact ที่ใช้สำหรับทีมนี้ผมจะใช้เป็นเซตเทพนะครับ หากพวกพ้องอัตลักษณ์เทพรอดชีวิต จะเพิ่ม stat พื้นฐานพวกพ้อง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage ที่สร้างแก่ศัตรูได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอาหารกินเป็นอาหารเพิ่มพลังโจมตีได้เลยครับ แล้วก็ปฏิญาณชี้ชะตาใครที่อยากจะใช้เซตนี้นะครับ ให้ติ๊กข้อ สอง ข้อ สาม ข้อ สี่ ได้เลยนะ แล้วก็กินอาหารได้ด้วยนะครับ อ่ะโอเค setup พร้อมนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองทีมนี้กันเลยครับ อ่ะก็มาครับ สำหรับทีมไม่ระบุโจมตีนะครับ เอาจริงเป้าหมายหลักเนี่ยคล้ายๆกันเลยเพื่อนๆให้โจมตี King นะครับเป็นหลักนะ ก็เดี๋ยวผมหวดไปเลยครับ King สองใบครับอ่าอันนี้การันตีตายแน่นอนแล้วก็เคลียร์การ์ดแกมมาไปอีกหนึ่งใบครับ หรือว่าไม่ตาย แต่ไม่เป็นไร damage ผมว่ามันค่อนข้างล้นเหมือนกันเพื่อนๆทีมนี้ นี่ครับเดี๋ยวจะมี damage เด้งนะ โอเคไม่ตายนะครับก็ให้น้องแกมมาเก็บไป อ่ะเรียบร้อยครับ ก็เข้าสู่ phase ที่สองนะครับ สำหรับ phase ที่สองของทีมไม่ระบุอาจจะต้องลุ้นนิดนึงนะเพราะสิ่งที่เราต้องการนะครับก็คือการ์ดทออย่างน้อยหนึ่งใบเพื่อนๆมันจะช่วยให้การันตีว่าสามารถจบได้ในสอง turn นะครับก็เริ่มมาเดี๋ยวผมจะใช้เป็นน้องแกมมานะครับ อ่าแล้วก็การ์ดทอใส่ King อันนี้ย้ำนะเพื่อนๆต้องใส่ King นะแล้วก็สุดท้ายผมก็จะใช้เป็นกลาสซังนะครับ เป็นใบปิดนะครับ อ่าหัวไปเลย โอเค หวดไป เจ็ดแสนสองนะครับเด้งเรียบร้อย สามแสน กาซัง โอเคครับเรียบร้อยนะครับ damage ก็ล้นเหลือเหมือนกันนะแต่ต้องลุ้นนิดนึงต้องมีทอนะครับขึ้นสักใบ ก็จบได้ทีมนี้ ต่อมาทีมที่สามนะครับคราวนี้เนี่ยเราจะมาอยู่กับทีมมนุษย์สาย ulti เพื่อนๆขึ้นชื่อว่าสาย ulti นะครับแน่นอนอาหารที่กินเราก็จะกินเป็นอาหารเพิ่มเกรดไม้ตายนะครับแล้วก็ line up ที่ใช้เราก็จะใช้เป็นป่านะครับน้องลิสสีฟ้าสาเหตุที่ใช้ลิสฟ้าก็เพราะว่าเอกลักษณ์ของลิสฟ้านะครับเมื่อเริ่มต่อสู้เพิ่ม stat พื้นฐาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับพวกพ้องที่มีป้องกันคีมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับอีกทั้งวัตถุศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ยังช่วย boost พลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่มต่อสู้เป็นเวลาสาม turn ด้วยนะแต่ใช้ได้เฉพาะในคอนเทนต์ พี วี อี นะครับแล้วก็ตัว boost damage อีกตัวก็จะใช้เป็นดูอิเจน่าสีแดงตัวล่าสุดนะครับส่วน sup ตำแหน่งที่สี่จะเป็น merlin เขียวนะครับเพื่อเอามาเล่นเกตอีกหนึ่งจุดครับ แล้วก็เซต support artifact ที่ใช้นะครับก็จะเป็นเซตเดิมเลย boost พลังโจมตีของพวกพ้องเผ่ามนุษย์แล้วก็ไม่ระบุนะ อ่ะโอเค setup พร้อมนะครับเดี๋ยวเราก็มาลองเซตนี้กันเลยครับ โอเคครับก็มาสำหรับทีมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ง่ายนะแต่เอาจริงวันนี้ก็ง่ายทุกทีมแหละเพื่อนๆ <laughs> เพราะมันจบได้สอง turn หมดเลยนะครับก็ใน phase ที่หนึ่งนะครับให้เพื่อนๆใช้การ์ดป่า หนึ่งใบ แล้วก็ขยับครับแล้วก็ใช้การ์ดป่าอีกใบเลยครับ แน่นอนว่าเพื่อนๆจะต้องเล็งเป็น King นะเป้าหมายหลักนะครับ อ่ะโอเคเรียบร้อย ก็หวดไปครับ diane คิดเรียบร้อยนะครับมาเข้าสู่ phase ที่สองครับ ulti เราก็พร้อมแล้วนะ ก็สำหรับใครที่จะเล่นสาย ulti เนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องเลเวลไม้ตายเยอะนิดนึงนะ เออเพื่อความชัวร์นะครับถ้าไม่เยอะเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ก็ใน phase ที่สองนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็สามารถใช้ ulti ป๋าแล้วก็ใช้การ์ดอื่นที่เหลือนะครับ ปิดได้เลยนะ อ่ะก็ ulti ไปครับ
ようやくこの時が来た。
โอเคนี่ครับมันจะเหลือนิดนึงนะ diane ก็ปิดไป โอเคเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นตัวละครอื่นเนี่ยเพื่อนๆควรใส่ของ damage มาด้วยนะทีมนี้
これが貴様と我。
ถ้าใครที่ ulti ป่าไม่มากพอนะครับอ่ะเรียบร้อยครับ แล้วก็ต่อมาทีมสุดท้ายครับจะเป็นทีมไม่ระบุนะก็สำหรับทีม ulti ของไม่ระบุเนี่ยจะเป็นการร่วมมือของตัวละครอัตลักษณ์เทพเลยนะครับจะใช้เป็นเบลเดอร์นะครับทอ merlin เขียวเอามาเล่นเกตแล้วก็ sup ตำแหน่งสี่จะเป็นนานาชินะครับแน่นอนว่า Support Artifact นะครับก็จะเหมือนกับทีมไม่ระบุก่อนหน้าเลยหากพวกพ้องอัตลักษณ์เทพรอดชีวิตจะเพิ่ม stat พื้นฐานพวกพ้อง ห้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม damage ที่สร้างแก่ศัตรูได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอาหารที่กินจะกินเป็นอาหารเล่นเกมไม้ตายนะก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาลองทีมนี้กันเลยครับ โอเคครับก็สำหรับทีมนี้นะครับวิธีเล่นก็ง่ายๆให้เพื่อนๆนะครับเล็งคิงเหมือนเดิมแล้วก็ใช้การ์ดทอนะครับขยับหนึ่งทีแล้วก็ทอสองใบเลยครับ อ่าแบบนี้เลย โอเคฮิตหนึ่งฮิตสองนะครับก็สำหรับรอบนี้เนี่ยทอเรา damage มันจะไม่เยอะมากเพื่อนๆเพราะว่าเราใส่เป็น merlin มานะครับเอามาเล่นเกตนะ โอเคก็แบบนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเฮ้ยไม่ตายนี่หว่าแต่อย่าลืมครับเรามีบอลเดอร์อยู่เพื่อนๆโอเคเรียบร้อยนะครับเคาน์เตอร์แบบชิวๆนะ ก็เข้าสู่ phase ที่สองครับ มา phase ที่สองนะครับเพื่อนๆก็สามารถกด ulti แล้วก็จบได้เลยนะ ไปครับ ก็ใครที่ ulti ทอไม่มากพออาจจะใช้การ์ดตั้งท่าเบลเดอร์เนี่ยช่วยรีด damage ช่วงท้ายอีกแรงได้นะ แต่ถ้า ulti สูงมากพอก็กด ulti จบได้เลยครับ ไปเลย
愚か者め、正義の金槌を受けてみろ。
ทำไมมันช้าจังเลย ผมไม่ได้กดอะไรหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่มันดูแบบฉากเต็มเลยเนี่ยอ่ะไปครับ โอเคเนี่ยครับผมก็กดใช้เบลเดอร์นะครับตีเพิ่มไปอีกใบ เรียบร้อยครับจบนะง่ายๆแบบนี้เหมือนกัน เรียบร้อยนะครับได้อีกสามสิบห้าเหรียญนะก็สำหรับทีมแนะนำจบไปนะครับแล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเพื่อนๆสามารถรับของรางวัลอะไรได้บ้างจาก Final Boss รอบนี้นะครับเริ่มจากอย่างแรกรางวัล scroll ครับสำหรับรางวัล scroll นะครับของที่จะได้เนี่ยก็ตามนี้เลยเพื่อนๆสิ่งที่เป็นทีเด็ดรอบนี้นะครับ ก็คือกล่องนี่ครับกล่องสุ่มลึกลับจาก Hawk นะครับถ้าเพื่อนๆโชคดีอาจจะได้เพชรสูงถึงห้าเม็ดนะครับโอกาสอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนใครที่ไม่ได้เนี่ยของอย่างอื่นก็ยังถือว่าโอเคนะสำหรับร้านค้าซีซั่น Final Boss รอบนี้นะครับในส่วนของแต้ม challenge ของที่จะสามารถแลกได้นะครับก็จะมีเป็นตราประทับตำนานสร้อยคอ ยู อาร์ เหรียญปลุกพลังแฝงสร้อยคอ เอส เอส อาร์ นะครับซึ่ง costume เนี่ยจะไม่ได้ใช้แต้มระดับ challenge นะเพื่อนๆมันจะใช้เพียงแค่แต้ม Final Boss เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ฟาร์มระดับ challenge มาเพื่อนๆก็สามารถเอามาแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับหนึ่งแต้ม challenge สามารถเอามาแลกแต้มธรรมดาได้ถึงสิบแต้มนะและหลังจากแลก costume ครบแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาแลกวัตถุดิบทรัพยากรที่ต้องการใช้ต่อได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนไบเซลนะครับหินปลุกพลังหรือว่าวัตถุดิบอัปเกรด costume นะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยกับทีมฟาร์มสงคราม Final Boss King Diane จบในสอง turn นะครับผมก็หวังว่าทีมที่ผมมาแนะนำให้เพื่อนๆในวันนี้น่าจะช่วยประหยัดเวลาให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะอ๋อใช่แล้วก็สุดท้ายครับเพื่อนๆอย่าลืมไปเคลียร์ชั้นแรกของทุกระดับความยากด้วยนะเพราะมันมีรางวัลเพชรครั้งแรกด้วยนะครับนี่เลยชั้นละหนึ่งเม็ดนะโอเคก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้จริงแล้วครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ
何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニングスター綴れば夢に眠る。